สวัสดีครับเพื่อนๆ มาอัปเดตอาการ ตามีฟองอากาศนะครับ รวมไปถึงหน้าบวม หลังจากที่ได้ฉีดยา ลินโคสเปก ไปตัวละหนึ่งเข็มครับ อาการก็ดีขึ้น หน้าที่บวมก็ หายแล้วครับ ส่วนอีกตัวนี้ก็ ตายังมีฟองอยู่ แต่ก็อาการก็ มีฟองน้อยลงครับ ก็น่าจะใกล้ปกติแล้ว วันนี้พาออกมาปล่อย ข่ายครับ ให้เดินออกกำลังกายกันหน่อย หลังจากที่ ไม่มีไม่ค่อยมีเวลาดูแล ก็ ขังสุ่ม ไว้หลายวันแล้ว นี่ก็เป็นลูกๆรุ่นที่สองครับ ลูกของเจ้าเคจิ ก็มีหลายตัวเหมือนกัน ตัวผู้ก็มีประมาณสิบหกตัวได้ครับ นี่ก็อีกตัวหนึ่ง เป็นลูกรุ่นเดียวกับตัวเมื่อกี้ครับ ก็มีตัวผู้ที่เหลือรอดมาก็มีสองตัว ตัวนี้ออกล่อนะครับ ล่อยาว ก็เท่าที่เอาไปเช็คดูก็ ลีลาก็ดีครับตัวนี้ มีลูกตุ้มลูก มุดปีก ได้ ถือว่าเป็นไก่มีเหลี่ยมมีเชิงครับตัวนี้ แต่เป็นไก่พม่านะครับ ค่อนข้างที่จะไว ก็ ก็มีมุดปีกให้เห็นบ้าง แต่ก็ไม่ออกแนวไก่เชิงนะครับ น่าจะออกแนว ไอ คิว ค่อนข้างสูงหน่อย บางจังหวะก็จะมีมุด มุดท้อง เพื่อพัก เวลา คิดว่า จะหลบ หลบ หลีกคู่ต่อสู้นะครับ ก็ไวดี ตัวนี้ เป็นไก่ที่ หยิบคางได้ หยิบหัวได้ครับ เท่าที่เช็คดูก็ ถือว่าผ่านครับไก่ตัวนี้ ขอบคุณครับ